สวัสดีค่ะออมเด็กวัดแบ่งปันนะคะเรื่องราวดีๆที่ออมจะเอามาแชร์ในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งนะคะเป็นจิตอาสาชาวระยองนะคะเขาให้บริการรับส่งศพฟรีทั่วประเทศนะคะก็คือพร้อมจัดหาโลงให้ด้วยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะคุณจักริดแต่งตั้งนะคะก่อตั้งสมาคมใจถึงพึ่งได้คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะหรือโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศนั่นเองค่ะตั้งอยู่ที่ริมถนนตัดใหม่สายบูรพาพัฒน์อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะคะเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ไม่มีรถไม่มีเงินในการนำศพญาติพี่น้องกลับภูมิลำเนานะคะนายจักริดเนี่ยเขาก็เล่าไว้ว่าเคยเป็นอาสาสมัครวิ่งส่งศพของมูลนิธิหนึ่งนะคะโดยคิดค่าบริการเห็นว่าที่จังหวัดระยองเนี่ยมีคนต่างถิ่นอาศัยอยู่มากเมื่อประสบอุบัติเหตุหรือว่าเสียชีวิตเนี่ยญาติมักนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะคะก็ซึ่งจะคิดจะมีค่าบริการหลักพันถึงหลักหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะมีวันหนึ่งค่ะญาติผู้เสียชีวิตรายหนึ่งเนี่ยมาติดต่อให้นำศพไปส่งที่ภาคอีสานตกลงราคากันที่ 12,000 บาทนะคะขณะกำลังรอรับศพเนี่ยก็มีนายทุนเงินกู้ส่งลูกน้องนำเงินมาให้ญาติผู้เสียชีวิตทำให้ทราบนะคะว่าญาติคนนี้เนี่ยได้กู้เงินมาจ่ายค่าส่งศพอันนี้นะคะแล้วก็ตนก็รู้สึกแบบสลดใจมากเหมือนกับว่าเราไปซ้ำเติมความทุกข์ให้กับครอบครัวเขาตั้งแต่นั้นมานะคะจึงเลิกหากินกับศพมาทำจิตอาสาส่งศพฟรีทั่วประเทศเลยนะคะโดยควักเงินตัวเองหรือบางครั้งญาติผู้เสียชีวิตได้ร่วมทำบุญเป็นค่าน้ำมันก็มีนะคะหากเหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนเพื่อช่วยเหลือรายอื่นๆต่อไปนั่นเองค่ะโดยโครงการนี้นะคะทำมาแล้วมากกว่า1ปีส่งศพผู้เสียชีวิตกลับภูมิลำเนาไปทั่วประเทศแล้วกว่า900ศพนั่นเองนะคะปัจจุบันมีรถให้บริการ4คันนะคะแล้วก็มีสมาชิกร่วมทำจิตอาสาอีกหลายคนเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ต้องการให้โครงการช่วยเหลือนะสามารถโทรติดต่อได้ที่หมายเลข 033 650 479 นะหรือจะเข้าไปที่ Facebook นะคะโครงการส่งผู้เสียชีวิตฟรีทั่วประเทศนั่นเองค่ะก็สำหรับใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะแบบว่ามีญาติพี่น้องที่เสียชีวิตและต้องใช้บริการแต่ว่าทุนทรัพย์ไม่พอก็ติดต่อไปที่โครงการนี้ได้นะคะหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะ มีใจกุศลอยากจะช่วยเหลือโครงการนี้นะคะก็ลองติดต่อไปที่ทางแอดมินเพจนะคะว่าเขามีการแบบรับการช่วยเหลือยังไงดูบ้างนะคะก็ลองติดต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กวัดแบ่งปันก็ยังมีกิจกรรมท้ายคลิปเช่นเคยค่ะกติการอดูที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้ออมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกๆ อย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกได้นะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ